เกริ่นก่อนนะ เรามีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนแถบฝั่งเพื่อนบ้านค่ะ ประมาณลูกครึ่งแหละ เราจะไปเที่ยวไปไหนมาไหนตลอด ขึ้นป่าลงเขา น้ำตกทะเล ตามประสาวัยรุ่น โดยที่ทราบกันมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะว่าเราเป็นคนเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น เพื่อนเราคนนี้เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีนะ คนละโรงเรียน แต่ก็สนิทกัน จนมีวันหนึ่งปิดเทอมเล็ก นัดกันไปเที่ยวทะเล ก็แถบตะวันออก ตกลงเสร็จว่าไปที่นี่นะ เวลานี้อะไรอย่างนี้ ก็เตรียมตัวเตรียมอะไรโดยรถของเพื่อนเราอีกคน ไปทั้งหมด6คน ซึ่งวันก่อนไปเราฝันว่ามีคนเดินวิ่งมาหาพวกเราแบบเร็วมากนะ จะว่าพุ่งมาหาก็ได้ เสร็จแล้วก็กัดกินพวกเราจนหมด แล้วพูดว่ากูรออยู่ ซึ่งเราสะดุ้งเลย จดจำได้หมดทุกเหตุการณ์ ในฝัน แต่ไม่เล่าให้ใครฟัง แล้วเริ่มกลัวละ ไม่อยากไปแล้ว กลัวความฝันตัวเอง แต่ในใจก็แบบ คงไม่มีอะไรมั้ง ทำใจดีสู้เสือไป จนวันไปเที่ยวทะเล พวกเราไปถึงก็ประมาณ 5 โมงเย็น ก็เหนื่อยกันหมด เลยนอนพักแล้วกะว่าค่ำๆจะไปหาอะไรกินข้างนอก เราซึ่งพอหัวถึงหมอนหลับเป็นตาย เราฝันว่ากุมารเราวิ่งร้องไห้มาหาแล้วบอกว่า แม่มันจะฆ่าหนูกับน้อง มันบอกมันเกลียดแม่มันจะฆ่าหนูกับน้อง เรานี้สะดุ้งตื่นเลย แล้วหางตาเราไปเจอกับสายตาคนน่ะ ฟีลแบบว่าแอบมองตรงกระจก ขออธิบายสภาพที่พักมันคือบ้านเป็นหลังยกสูง ถ้าคนยืนข้างๆใต้ถุนบ้าน จะพอดีหัวและแน่นอนคนอะไรจะมายืนแอบได้ เพราะตรงนั้นมันไม่มีที่ให้ยืนต่อขึ้นมา เราก็จ้องแล้วจู่ๆเพื่อนมาเคาะห้องก็ตกใจ คิดในใจละเฮ้ยจะมาเที่ยวแบบสบายใจไม่ต้องเจอได้อะไร จะมาเที่ยวแบบสบายใจไม่ต้องเจอจะได้ปะวะ ก็ปล่อยผ่านไป หลังจากนั้นเราก็ออกไปหาอะไรกินกัน กลับมาก็ 4-5 ทุ่มละ เรานี้พอกินอิ่มก็ง่วง เลยอาบน้ำ ส่วนเพื่อนๆก็นั่งกินเหล้าร้องเพลงกันในห้อง พอเราออกมา สิ่งที่เราเจอมันไม่ใช่แค่กลุ่มเพื่อนเรา เราเห็นมันเป็นสภาพครึ่งคนครึ่งตัวอะไรสักอย่าง ส่วนบนเป็นคนนะ หน้าตาไม่ขออธิบาย เพราะมันมองแทบไม่ออกว่าเป็นคน ส่วนช่วงล่างมันเหมือนพวกอสูรกายอะนึกภาพพอออกไหม เล็บมือเล็บเท้ายาวๆ ตามขาก็จะเป็นแผลเน่าๆเละๆอะ เรายืนนิ่งจนเพื่อนทักเฮ้ยเป็นไร เราก็หลุดจากการช็อกแล้วบอกเปล่าเปล่าขอนอนก่อนนะ เราก็เริ่มคิดหนักละนั่นมันอะไรวะมันไม่ใช่ผีแล้วตัวอะไรทำไมมันน่ากลัวแบบนั้นวะ คิดไปจนหลับ ตอนนั้นน่าจะตี 2ตี 3นี่แหละไม่แน่ใจ เราได้ยินเสียงเพื่อนร้องเลยลืมตามาดูเห็นในตัวเดิมเลยนี่แหละกำลังทำอะไรสักอย่างกับเพื่อนเราคนที่เป็นลูกครึ่ง คล้ายๆกับกำลังกัดกินอะไรอย่างนั้น เรามองนะไม่กล้าพูดหรืออะไรทำอะไรไม่ถูกจนเหมือนมันรู้ว่าเรามองหันควับกลับมาเชื่อปะเกิดมาเห็นผีเยอะนะแต่แบบนี้ไม่เคยเจอจริงๆมันเหมือนตัวผีในเรื่องปอบหวีดสยองอะแบบนั้นเลย เราแหกปากกรี๊ดเลยทีนี้ ทุกคนตื่นเพื่อนคนนึงเปิดไฟภาพที่เห็นคือเพื่อนเราคนที่เราเห็นสภาพท้องคือแดงมากเหมือนโดนขย้ำทั้งรอยเล็บจิกทั้งรอยข่วนเพื่อนเราบอกว่าฝันเจอตัวประหลาดมากินเรานี่หน้าซีดละบอกเพื่อนว่ากลับได้ไหมวะกูว่ามันแปลกๆอะไม่อยากอยู่ เพื่อนทุกคนก็หน้าซีดแล้วตกลงว่ากลับคืนนั้นเลย ตอนนั้นออกจากที่พักน่าจะตี 4แล้วขับออกมามันจะต้องผ่านพวกป่าตามข้างทางมืดก็มืด เราได้ยินเสียงแควกแควกแควกเสียงแบบเวลาหมามันวิ่งแล้วเล็บขูดพื้น เราหันไปมอง คราวนี้เราช็อกแบบหนักมากเราเจอไอ้ตัวนั้นเลยวิ่งตามรถมาคืออยู่ท้ายรถเลยนะถ้าเอื้อมมือนี่คือถึงรถเลยล่ะ เราบอกเพื่อนเหยียบเลยเหยียบไวๆเพื่อนก็หันไปดูคือเจอทุกคนเหมือนกันหมด วินาทีนั้นกรีดลั่นรถขับประมาณ150เลย ยิ่งขับหนีมันยิ่งตามคือตามแบบประชิดเลยนะคิดในใจไม่รอดแน่โดนเอาถึงตายแน่ นึกถึงกุมารก็ไม่รู้สึกจนมาถึงถนนใหญ่ไอตัวที่ตามมามันหยุดแล้วหัวเราะแบบก้องกังวานมากในใจนี้รอดแล้วไม่ตายแล้วก็ถึงบ้านเพื่อนปกติแต่เหมือนจะจบนะ ไม่เลยค่ะหลังจากวันนั้นแค่1 วัน เพื่อนเราคนนั้นเสียชีวิตลงแบบไร้สาเหตุพ่อแม่เพื่อนบอกว่าจู่ๆเพื่อนก็กระอักเลือดออกมาแล้วก็ตายคาที่ตรงนั้นเลย ตอนไปรับศพหมอแจ้งว่าเพื่อนเราอวัยวะข้างในหายหมดไม่เหลือสักอย่างหัวใจตับไตไส้พุงซึ่งหมอเองยังอึ้งทุกคนไม่มีใครเชื่อถ้าหมอไม่พูดพ่อแม่เพื่อนเราเลยไปปรึกษาหมอเขมรแถวบ้าน คำตอบที่ได้คือ เพื่อนเราโดนทำของใส่จากสาวเขมรคนหนึ่ง น่าจะเรื่องชู้สาว โดยไอ้ตัวเนี้ยมันจะเอาให้ตาย ไม่ว่าจะใครก็ตามที่เห็นมัน ซึ่งเรากลับบ้านมาก็พบว่า ตุ๊กตากุมารเราแขนหักกับหัวหลุด ซึ่งเราก็ฝันกลายเป็นว่ากุมารช่วยเราจนรูปตัวแตกค่ะ เรื่องราวจริงๆมันมีมากกว่านี้เยอะนะ แต่อันนี้ขอเล่าไว้แค่นี้แล้วกัน